สวัสดีทุกคนนะครับ มา
แม้ว่าเขาจะทิ้งเธอไปหัวใจเธอมีแต่เขา
ด้านบน
รู้ว่ามันต้องใช้เวลาให้เธอลืม เรื่องเก่า ก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรฉันรอเธอได้เสมอ เธอก็รู้ว่าฉันรักเธอและรอให้เรารักกัน ลืมไม่ได้จะจำไว้ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอ ที่จะขอก็มีเรื่องเดียว อยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอรู้ข้างในก็ฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจ ครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปสาวใจ ก็เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้เธอสวัสดีทุกคนนะครับ ฉันก็หวังลึกๆในใจว่าเธอจะเก็บไปคิด แต่คงเป็นมันแค่ฝันลอยลมสักวันหนึ่ง
ว่า
แต่วันเวลาก็หมุนเวียนไปไม่นานก็วันพรุ่งนี้ อาจจะมีอะไรที่ดีที่รอให้เธอได้เจอ ลืมไม่ได้จำไว้ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอ ที่จะขอก็มีเรื่องเดียว
พร้อมกัน
อยากขอแค่เธอใจให้เธอรู้ข้างในก็ฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปสาวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้เธอ
ขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดทุกคนนะครับวันนี้ กันนภัทรมาแล้วนะจ๊ะ ครับผม อยู่ที่งาน AEON Thanks Day 2015 นะครับ ไหนๆเราได้ชวนร้อง ไป
อยาก ให้เธอรู้ทำไมก็ฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องให้สาวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจ อยากขอแค่ครึ่งใจ
ให้เธอเริ่มใหม่กับฉัน
ไว้ครึ่งใจ
ครึ่งที่เป็นประจำ
แล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ขอไปซ้ำไปสามหัวใจ
หัวใจเธอแค่เพียง
ขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้ เธอ
ครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมชาวชลบุรีที่น่ารักทุกคนวันนี้นะฮะขอต้อนรับเข้าสู่งาน AEON Thanks Day 2015 นะครับผมก็ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์การค้า CentralPlaza Chonburi นะครับผมก็ต้องบอกว่าจัดขึ้นอีกครั้งหนึ่งกับ AEON ที่ขอบคุณลูกค้า AEON ทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับจะบอกว่า ใครไหนใครเป็นลูกค้า AEON บ้างขอดูมือหน่อยตอนนี้ โอ้เยอะเหมือนกันนะฮะเยอะเหมือนกันนะครับผมใครที่ยังไม่ได้เป็นลูกค้า AEON นะฮะผมจะบอกว่า เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าAEON เนี่ยเขามีสิทธิพิเศษมากมายอย่างเช่นผ่อน 0% นะทราบหรือเปล่าแล้วก็สามารถที่จะแลกไมล์นะครับผมไปเที่ยวกับการบินไทยได้เลยนะครับผมอ่ะวันนี้กันนภัทรมาแล้ว ทำไมทุกคนยังเงียบเหงาอยู่ขอเสียงคนน่ารักหน่อยได้ไหมครับผม นี่ ต้องแบบนี้มากันตั้งแต่กี่โมงครับ เที่ยง แล้วนะฮะ 11 โมงห้างเปิด สุดยอดเลยมาช้อปปิ้งก่อน มารอแม่บอกพี่ทำไม สวัสดีด้านบนด้วยนะครับผม ยิ้มหวานน่ารักมากเลย น้องกันนะครับเคยเจอตัวจริงยังน้องกัน ไหนใครที่ไม่เคยเจอตัวจริงผมบ้างครับ ใครโกหกขอให้ สวัสดีนะฮะ น่ารักมากขอบคุณมากครับผมดอกไม้น่ารักมากนะฮะสวัสดีนะคะสวัสดีนะฮะ วันนี้มีเพลงมาฝากหลายเพลงเลยนะครับผมให้กับลูกค้า AEON ทุกคนได้ฟังกันนะฮะก็ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับวันสุดท้ายนะครับวันแรก น้องกั้งมาพิธีเปิดไปนะครับวันนี้พี่กันนะครับพี่ชายสุดหล่อคนนี้มา ปิดงานนี้ให้ทุกคนได้มีความสุขกันนะครับอยากฟังเพลงไหนบอกมาได้ ผมไม่ร้องให้ฟัง เพราะว่าผมเตรียมมาแล้ว